ในอดีตนะครับเวลาที่เราเหลือกล้วยหอมที่สุกงอมรับประทานไม่ทันนะครับเราก็จะนิยมเอามาทำเป็นเค้กกล้วยหอมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนไทยก็จะนิยม Banana Bread เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเหตุผลก็คือว่าอะไรครับดีต่อสุขภาพทำง่ายนะครับวันนี้เราจะมาทำ Banana Bread กันครับสูตรนี้มากับนูเทลล่าครับในการอบ Banana Bread สูตรนี้นะครับพลใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับโปรแกรมไฟล่างไฟบนเราใช้พิมพ์โหลบนะครับซึ่งขนาดของเราเนี่ยอยู่ที่เก้าคูณห้านิ้วเวลาพูดถึงเก้าคูณห้านิ้วเราก็จะเห็นนะครับว่าพิมพ์ของเขาเนี่ยดูจากด้านข้างมันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับให้เราวัดจากด้านที่กว้างกว่านะครับอ่าครับกว้างห้านิ้วยาวเก้านิ้วนะครับเก้าคูณห้านิ้วก็คือแบบนี้นี่เองนะครับรองด้วยกระดาษไขนะครับเวลาที่เรารองด้วยกระดาษไขเราก็ต้องมั่นใจว่าเขาขึ้นมาด้านข้างได้นะครับคนก็จะง่ายๆครับปกติก็จะกะระยะกระดาษนะครับนะฮะให้มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เผื่อไปอีกด้านหนึ่งด้วยสิ่งที่พลทำนะครับพลจะพับกระดาษไขก่อนนะครับให้เป็นรอยนะครับตามขนาดของพิมพ์เล็กกว่านิดหน่อยได้นะครับเพราะว่าเราต้องใส่เข้าไปในพิมพ์นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดนะครับตัดให้ลึกเข้าไปถึงขอบแล้วก็จับซ้อนลงไปในพิมพ์ได้เลยครับส่วนที่ยาวออกมาเนี่ยครับเราก็เอาไปทับไว้นะครับพับเก็บเข้านะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องทาเนยหรือทาอะไรเลยมันก็จะฟิตกับตัวพิมพ์แบบนี้วิธีการทำ Banana Bread นะครับเทคนิคของเขาเนี่ยจะเรียกว่า Two Bowl Method นะครับก็คือแห้งชามหนึ่งน้ำชามหนึ่งของแห้งเนี่ยได้แก่อะไรบ้างครับได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับมีเกลือเบกกิ้งโซดาส่วนน้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเราจะผสมเข้าไปทีหลังนะครับพร้อมแล้วนะครับก็คนเล็กน้อยแล้วล่อนใส่ชามได้เลยครับสำหรับตัวน้ำตาลทรายนะครับเกล็ดเขาจะใหญ่นิดนึงดังนั้นเราไม่ต้องร่อนนะครับใส่ลงไปทีหลังครับเช่นเดียวกับน้ำตาลทรายแดงหลังจากที่ใส่ลงไปแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือคนให้กระจายกระจายครับสูตรนี้ถ้าดูจากสัดส่วนของน้ำตาลนะครับน้ำตาลทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ยไม่เยอะเลยครับสาเหตุที่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เพราะว่ากล้วยเวลาที่เขาสุกเขาก็จะค่อนข้างหวานอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับในตัวเนื้อ Banana Bread สูตรนี้เนี่ยเราจะสอดแทรกนูเทลล่าเข้าไปด้วยซึ่งนูเทลล่าก็ค่อนข้างจะมีรสหวานอยู่แล้วนะครับดังนั้นน้ำตาลเราเลยไม่ใส่เยอะครับของแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนประกอบของของเหลวแน่นอนว่าทำ Banana Bread เราจะต้องมีกล้วยอย่างแน่นอนนะครับกล้วยของเราเนี่ยเราควรจะชั่งเป็นน้ำหนักนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งกล้วยใบเล็กกล้วยใบใหญ่น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับสูตรนี้เราใช้ทั้งหมดสามร้อยสิบกรัมครับกล้วยแล้วเราก็จะมีวานิลาบดครับผมถ้าใครทำเยอะๆนะครับแนะนำว่าใส่ลงในเครื่องปั่นเลยก็ได้แต่ถ้าเผื่อไม่เยอะเราก็ใช้ส้อมหรือที่บดมันนะครับอันเล็กๆบดได้ครับสูตรนี้นะครับเราจะทำให้พิเศษมากขึ้นโดยการที่เราจะเอาเนยนะครับไปตั้งไฟให้ละลายไม่ใช่ละลายแค่นั้นนะครับแต่เราจะตั้งไฟเคี่ยวต่อให้เนยมีสีน้ำตาลเข้มๆนะครับทางเทคนิคของคนทำขนมเขาจะเรียกว่า brown butter นะครับ brown butter เนี่ยนอกจากเนยจะมีกลิ่นหอมที่เข้มข้นแล้วนะครับเขาจะมีหินกลิ่นหอมของถั่วเล็กน้อยครับ ตอนนี้เนยละลายเรียบร้อยแล้วครับ แต่เราจะตั้งไฟต่อนะครับ โดยลดไฟลงครับ สังเกตดูนะครับ เวลาที่เนยละลายเนี่ยเขาจะมีฟองที่ลอยอยู่บนผิวหน้านะครับ เราจะเคี่ยวต่อครับ เคี่ยวให้เนยมีลักษณะใสขึ้น และสีของเขาก็จะเข้มขึ้นด้วยนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม ปิดไฟนะครับ เราจะสังเกตว่าเนยเนี่ยตอนนี้มีสีที่เข้มขึ้นนะครับ เหลืองเข้ม แล้วก็มีตะกอนอยู่ด้านล่างเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เราทิ้งกล้วยไว้นะครับ กล้วยจะมีสีเข้มขึ้น ดังนั้นถ้าเผื่อชอบเข้มมากๆ เหมือนเวลาที่คนทำเค้กกล้วยหอมนะครับ ก็เอาไปแช่เย็นเลยครับ หนึ่งคืน พรุ่งนี้เข้มแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนยเนี่ยมีสีเข้มแล้วนะครับ เราจะกรองครับผม ส่วนที่เป็นตะกอนนะครับ อยู่ก้นหม้อไม่ใช้ครับผมอ่าหลังจากที่เราใส่ลงไปผสมกับกล้วยแล้วนะครับ คนครับผม นอกจากส่วนประกอบของกล้วยวานิลาแล้วก็ไขมันนะครับ ซึ่งคือเนยนะครับเราจะใส่กรีกโยเกิร์ตครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับ ใส่เป็น sour cream ก็ได้ ใส่เป็นโยเกิร์ตธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ของเหลวอย่างสุดท้ายที่เราต้องใส่ลงไปนะครับ ก็คือไข่ไก่ครับ ซึ่งเราใส่ไข่เป็นอย่างสุดท้ายเลย เนื่องจากว่าเราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนเกินไป ถ้าไปใส่ไข่หลังจากที่เราใส่เนยเนี่ยนะครับ เขาอาจจะร้อนและทำให้ไข่ของเราสุกได้นะครับ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่าแห้งชาม น้ำชาม เราเอามาผสมกันครับ เราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วให้หยุดทันทีครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังคนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อ banana bread ของเราจะออกมาเหนียวไม่นุ่มครับคนให้แค่เข้ากัน อย่างไหนถึงเรียกว่าเข้ากัน เราไม่เห็นเกล็ดของแป้งก็ถือว่าเข้ากันดีแล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะใส่ลงในพิมพ์นะครับ เราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบของนูเทลล่าด้วย สำหรับคนที่ทำเบเกอรี่บ่อยๆนะครับ ก็จะมีนูเทลล่าเป็นถังใหญ่ๆเลยนะครับ และเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ พลก็แบ่งนูเทลล่ามาใส่ในถุงบีบนะครับ สูตรนี้เราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมด้วยกันนะครับ เมื่อพูดถึงนูเทลล่าเนี่ยครับ หลายๆคนอยากจะเลือกใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหม ได้นะครับ จะใช้เป็น peanut butter ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เราใส่ส่วนประกอบนะครับ ลงไปสักเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ นูเทลล่านะครับ เราก็ใส่ส่วนประกอบลงไปเพิ่มนะครับ อีกสักเศษหนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็ใส่ส่วนประกอบที่เหลือครับ ห้าสิบห้านาทีนะครับ Banana Bread ของเราสุกดีแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ ว่าเตาอบของเราเนี่ยเสถียรพอหรือเปล่า เราสามารถจะใช้ไม้นะครับเล็กๆ เหมือนไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ เสียบลงไปตรงส่วนที่เรารู้สึกว่าเขาหนาที่สุดนะครับ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก สอง วินาที ค่อยดึงออกมานะครับ ดูที่ปลายไม้ ถ้าปลายไม้เนี่ยนะครับ เนื้อเค้กสุกแล้วฉ่ำๆหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดยังเป็นน้ำอยู่ให้นำกลับเข้าอบต่ออีกประมาณสัก ห้า นาทีครับสำหรับ Banana Bread ของเรานะครับ ตอนนี้สุกดีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำออกจากพิมพ์นะครับ เพื่อให้เขาเย็นเร็วขึ้น แล้วก็พักบนตะแกรงให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ แนะนำนะครับถ้าเราจะเก็บเนี่ยให้สไลด์เป็นชิ้นตามความหนาที่เราต้องการนะครับพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วเราก็ห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารแช่เย็นไว้นะครับเก็บได้หนึ่งสัปดาห์สบายๆเลยครับและนี่ก็คือ Banana Bread นะครับที่มาพร้อมกับนูเทลล่ากระจายอยู่ทั่วๆชิ้นลองทำกันดูครับ